You are listening to Voice Blog, the story from a man with a thousand names. คุณกำลังฟัง Vlog เรื่องเล่าจากชายผู้มีหลายนาม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องขออภัยทุกคนเป็นอย่างสูงเลยนะครับ เพราะว่าเราห่างหายกันไป สาม สัปดาห์เต็มๆเลยนะครับสำหรับคุณผู้ฟังทาง Podcast channel ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Spotify Apple Podcast หรือว่าเป็น Google Podcast ก็ตาม หรือในช่องทางอื่นๆนะครับที่มีการดึงไปลงนะครับ อันนี้ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงจริงๆเลยนะ คือเบื้องหลังเนี่ยเรามีเหตุการณ์หลายอย่างทำให้ไม่สามารถที่จะลงได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางเทคนิคเอ่ยหรือว่ามีการล้มเทปเอ่ยอัดแล้วมาแล้วแบบมันไม่ work บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือไฟล์เสียงมีปัญหาต้องมานั่งแก้ใหม่อะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้ deliver นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือเอาเป็นว่าขอโทษนะครับ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงมาณที่นี้เลยนะครับ รวมถึงคุณผู้ฟังทาง YouTube นะครับ ในช่องของ Taka Melonpan นะครับ อันนี้เนี่ยคุณผู้ฟังทาง YouTube เนี่ยอาจจะนานกว่า สาม สัปดาห์เสียด้วยซ้ำนะครับ อาจจะเป็น สาม สัปดาห์กว่าๆหรือจริงๆแล้วอาจจะเป็น สี่ สัปดาห์เลยด้วยซ้ำที่เราห่างหายกันไปนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับเรื่องที่เราจะเล่าในวันนี้นะครับ ตัดภาพเร็วมากนะฮะ <laughs> เราตัดกันเร็วมากก็คือเรื่องที่จะเล่ากันในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการรับประทานอาหารของคนญี่ปุ่นครับ อ่า มันจะมีเทคนิคการกินแปลกๆ จะบอกว่าเทคนิคการกินก็ไม่ถูก เรียกว่าเป็น behavior การกินแบบแปลกๆ ที่มันเกิดขึ้นในสมัยก่อนและส่งผลมาถึงปัจจุบันนะครับ ไอ้วิธีการกินแบบแปลกๆเนี่ยของชาวเกาะเนี่ยนะฮะ มันคือการทานอาหารแบบแป้งบวกแป้งครับทุกคน เออ อะไรคือแป้งบวกแป้งนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ย จริงๆแล้วมันเคยผ่านหูผ่านตาทุกคนมาบ้างแหละ เพียงแต่ทุกคนอ่ะอาจจะนึกไม่ออกว่าเฮ้ยสิ่งนี้แม่งคือการกินแบบแป้งบวกแป้งเว้ย <coughs> ยกตัวอย่างเช่น ยากิโซบะปังนะครับ ยากิโซบะปังเนี่ยไอเส้นยากิโซบะเนี่ยที่มันยัดใส่ขนมปังแบบเป็นไส้อะเออมันคือการกินแบบแป้งบวกแป้งเว้ยทุกคน ซึ่งยากิโซบะเนี่ยแม่งก็คือแป้งละถูกป่ะ มันคือคาร์โบไฮเดรตมันเป็นเส้นอะเหมือนบะหมี่อะทุกคนบะหมี่แม่งก็เป็นแป้งไงแล้วขนมปังอะขนมปังก็เป็นแป้งอีกถูกป่ะมันคือคาร์โบไฮเดรตบวกคาร์โบไฮเดรตนะครับคนญี่ปุ่นจะเรียกสิ่งนี้ว่า double carbo นะครับหรือ double carbohydrate เนี่ยแหละ มันคือการกินแบบแป้งหมกแป้งนะครับ ทีนี้ไอ้วัฒนธรรมการกินแบบนี้มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ นะฮะ ต้องย้อนเท้าความไปในสมัยก่อนในช่วงยุคสงครามที่มันเป็นพวกข้าวยากหมากแพงอะนะฮะ โดยเฉพาะแบบเห็นภาพได้ชัดเจนเลยคือสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับ ที่คนญี่ปุ่นเนี่ย ขาดแคลนในเรื่องของอาหาร นะครับ เอออย่าว่าคนญี่ปุ่นเลยคนไทยสมัยก่อนเองเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องยุคข้าวยากหมากแพงนะฮะ ทีนี้คนญี่ปุ่นเขาแก้ปัญหากันยังไง นะครับ เขาแก้ปัญหากันด้วยการไปขุดพวกรากไม้หรือพวกหัวมัน นะครับ ตามป่าอะไรพวกนี้เอามาต้มกินกับข้าว นะครับ เอามาต้มหรือเอามาผัดหรือเอามาประกอบอาหารไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่เนี่ย ทานกับข้าวนะครับ เพื่อให้มันอยู่ท้องเพื่อให้มันอิ่มท้อง นะฮะเพราะฉะนั้นคนสมัยก่อนเนี่ย เขาก็จะทานแบบนี้กันมาตั้งแต่เด็กๆ จนพอชินแล้วเนี่ยเข้าสู่ยุคปัจจุบันเนี่ยคนสมัยนั้นเนี่ยบางส่วนก็ยังมีชีวิตอยู่ นะครับ มันก็เลยทำให้วัฒนธรรมการกินแบบนั้นเนี่ยส่งผลตกทอดมาถึงคนญี่ปุ่นในยุค ปัจจุบันด้วย นะฮะ บางคนก็จะบอกว่า เอ้ยไม่จริงครับ ผมมาเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ย ไม่เคยเห็นเลย ไม่เคย เจออะไรแบบนี้เลย มันอาจจะมีแหละ แต่มันไม่ได้แพร่หลาย มันไม่ได้ เป็นเมนสตรีมอะไรขนาดนั้น คือผมจะบอกว่า ใจเย็นๆนะครับ <laughs> สิ่งที่คุณเห็นเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเสมอไป เพราะว่าอะไร เพราะว่า ในญี่ปุ่นเนี่ยครับ มันจะมีโซนที่เรียกว่าเป็นเหมือน tourism zone นะฮะ ไอโซนที่เวลาพวกคุณมาญี่ปุ่นแล้วก็มาเที่ยวกันนะ อ่ะ ไอตรงนั้นนะเขาจะประเมินว่ามันเป็น tourism zone ไปละ เป็นโซนสำหรับการท่องเที่ยว ซึ่งเขาก็จะแสดงด้านดีๆ ด้านที่แบบว่าอยากให้นักท่องเที่ยวเห็นเนี่ย ให้เห็นกัน เพราะว่าอะไร มันมีผมมีเรื่องเล่าจะเล่าเรื่องหนึ่งนะครับ คือเพื่อนผมคนหนึ่ง สมมติว่าชื่อนายเอละกัน นายเอเนี่ยมาเที่ยวญี่ปุ่น นะครับ แล้วก็ กลับไปที่ไทย นะฮะ แล้วก็เล่าให้พวกผมฟังผ่านทาง Discord เนี่ยแหละครับ เออ เล่าให้ผมกับเพื่อนอีกสองคน ก็สมมุติว่าชื่อนาย B และนาย C นะครับ <coughs> ซึ่งนาย B และนาย C เนี่ย เป็นคนที่เคยอาศัยอยู่ในญี่ปุ่นระยะยาวอ่ะ ก็คือมา มาเรียนมาทำงานในญี่ปุ่น อยู่ในญี่ปุ่น มากกว่า สาม ปี ขึ้นไปนะครับ คือแต่ละคนเนี่ยอยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยมากกว่า สาม ปี ประมาณ สี่ ห้า หก ปีนะครับ ก่อนที่จะกลับไป อยู่ในประเทศไทยแบบถาวร นะฮะ ซึ่งถาวรหรือเปล่าไม่รู้นะ ในอนาคตมันอาจจะย้ายไปอยู่ที่อื่น แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในไทยนะครับ นาย เอ เนี่ยก็เล่าว่า เอ้ย เออเนี่ย เรามาเที่ยวญี่ปุ่นเว้ย แล้วแบบเรารู้สึกว่า อาหารน่ะ ในญี่ปุ่นน่ะ ตามร้านอาหารน่ะ แม่งไม่ ไม่จุใจเลยว่ะ คืออาหารแม่งก็รสอ่อน ออกไปทาง เค็ม หรือไม่ก็หวานไปเลยละหนึ่ง แล้วก็ มันเสิร์ฟเนี่ย แต่ละเสิร์ฟอะ เสิร์ฟนึงแม่งเสิร์ฟเป็น portion เล็กๆอะ คือแบบมันกินไม่ค่อยอิ่มอะ แค่ แค่กินพอหายหิวอะ เออ แต่มันไม่ได้ มันไม่รู้สึกกินแล้วอิ่มแล้วจุใจสะใจอะไรขนาดนั้น ในขณะที่ผมเนี่ยอยู่ญี่ปุ่นมานานแล้วก็ยังอยู่ญี่ปุ่นอยู่ ก็ ก็มองหน้ากับนายบีและนายซีว่า เฮ้ย แม่งไปเที่ยวตรงไหนวะ <laughs> มันไปกินที่ไหนวะ ทำไมมันถึงแบบรู้สึกว่า เออ ไอเรื่อง ไอเรื่องเค็มกับหวานเนี่ยเราไม่ ไม่แย้งนะ แต่ไอที่มันบอกว่า เสิร์ฟ portion เล็กๆเนี่ย อันเนี้ยมันไปกินที่ไหนวะ จนสุดท้ายก็ได้ข้อสรุปว่า อ๋อ มันอะไปกินตามสถานที่ท่อง ร้านอาหารในโซนแบบตามสถานที่ท่องเที่ยวเว้ย จุดที่เขาเอาไว้ท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก อะไรอะ ชินจูกุเอย พวกนัมบะ ซินไซบาชิของโอซาก้าเอย อะไรอย่างเงี้ย หรือพวก เอ่อ อุเอโนะ อุเมดะ อะไรเงี้ย <coughs> ซึ่งตรงนั้นเนี่ย โอเค โซนนะฮะ ร้านอาหารในโซนนั้นน่ะ มันไม่ได้เสิร์ฟแบบ เป็นแบบ portion สำหรับคน ญี่ปุ่นที่เขา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ โซนของที่เขาไว้ขายนักเรียนกับเอาเขาเอาไว้ขาย คนงาน ตามไซต์ก่อสร้างหรือตามอะไรพวกนี้ที่ต้องการพลังงานเยอะๆ คือไม่ใช่ร้านอาหารแบบญี่ปุ่นบ้านๆทั่วไปอะไรเงี้ย ก็จะเป็นประมาณนั้นอยู่แล้ว ซึ่งโอเคมัน make sense ถ้าเป็นอย่างนั้นนะฮะ แต่ว่าที่เราอยากจะเล่าก็คือตามร้านอาหารญี่ปุ่นที่แบบเป็น local เลยอะ เออเป็น local local ซึ่งมันก็ไม่ได้หายากนะทุกคน ซึ่งมันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นเพียงแค่แบบคุณขยับออกมานอกโซนท่องเที่ยวเนี่ย คุณจะเห็นร้านพวกเนี้ยเต็มไปหมดเลย นะครับ ยิ่งถ้าอยู่ใกล้ มหาลัยด้วยเนี่ย โอ้โห ร้านแบบนี้จะมีเยอะมาก นะฮะ <coughs> ถ้าตามร้านประมาณประมาณนั้นเนี่ย เวลาคุณสั่งอาหารเนี่ย แล้วเขามาเสิร์ฟเสิร์ฟนึงเนี่ย มันไม่ใช่แบบ portion แบบกระจุ๋มกระจิ๋มเล็กๆที่คุณจะได้รับตามโซนนักท่องเที่ยวทั่วไป มันจะเป็น portion ที่ เขาเรียกว่าเห็นแล้วก็กินจนจุกได้นะครับ มันจะเป็นราเมงชามโตๆนะครับ เสิร์ฟมาพร้อมกับข้าว <laughs> พร้อมกับข้าวไม่ว่าจะเป็น ข้าว เอ่อ ข้าวด้งต่างๆนะครับ ข้าวหน้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหน้าเนื้อข้าว ปลา เอ่อ ข้าวหน้าหมูทอดหรืออะไรพวกนั้นน่ะ รวมถึงพวก ข้าวผัด หรืออาจจะเป็นข้าวปกติก็ได้ เออ พูดถึงข้าวผัดเนี่ย จริงๆ ญี่ปุ่นเนี่ยเป็น น่าจะเป็นประเทศเดียวในโลกเลยมั้งครับ ที่กินข้าวผัดเนี่ย หรือชาฮั่งเนี่ยครับ ที่ญี่ปุ่นเขาเรียกว่าชาฮั่งเนี่ย มันกินข้าวผัดเป็นกับข้าวเว้ยทุกคน คือเก็ตป่ะ คือบางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่า เอ๊ะ อะไรคือการกินข้าวผัดเป็นกับข้าว คุณนึกภาพว่า เวลาคุณไปร้านอาหารนะ แล้วมันเสิร์ฟข้าวผัดกับข้าวสวยอะ เออ แม่งแม่งคืออะไรอย่างนั้นอะ มันเขาเขาเสิร์ฟข้าวผัดกับข้าวสวย เพื่อให้เราเอาข้าวผัดไปกินกับข้าวสวยอะ เก็ตปะ อย่างคนไทยเราอะข้าวผัดก็คือข้าวผัดข้าวผัดคือเมนูเมนูหนึ่งที่เรากิน เป็นเป็นเป็นข้าวปกติเป็นมื้ออะถูกปะ <coughs> คนญี่ปุ่นแม่งกินข้าวผัดเป็นกับข้าวเว้ยทุกคน เออ อันนี้ไม่ตลกนะ <laughs> อันนี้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 ไม่ใช่ไม่ใช่โจ๊กแบบเอ้ยเล่าขึ้นมาแบบเป็นโจ๊กคำๆไม่เว้ยมันมันมัน exactly happen เว้ยมันมันเกิดขึ้นจริงเว้ย ทุกคนมัน มันกินข้าวผัด เป็นกับข้าวจริงๆนะครับ <coughs> เออ ซึ่งเขาก็จะเสิร์ฟมันเป็น side dish คู่กับพวกราเมงคู่กับพวกข้าวด้งอะไรต่างๆให้คุณกินไปกับข้าวแล้วไอ้ side dish อ่ะมันไม่ใช่แบบ portion เล็กๆนะ มันก็เป็น portion แบบเสิร์ฟหนึ่งเสิร์ฟปกติอ่ะเออ คือเหมือนแบบเหมือนคุณซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะนะครับเวลา ไปร้านพวกเนี้ย <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณได้มาเนี่ยในเสิร์ฟเสิร์ฟหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยแม่งเยอะจนร้องขอชีวิตเลยอ่ะ คือกินแล้วจุก กินแล้วอิ่มแน่ๆนะครับ เออถ้าคุณยังรู้สึกไม่อิ่มเนี่ย บางร้านนะครับอย่าใช้คำว่าบางร้านเลยใช้คำว่าเกือบทั้งหมดละกันเป็นส่วนใหญ่ ถ้าคุณสั่งพวก ราเมงที่แม่งแถมข้าวมาให้ด้วยเนี่ย ไอ้ข้าวสวยพวกนั้นนะฮะ มันเติมได้ไม่อั้นเว้ยมันคือโอคาวาริจิยู นะครับโอคาวาริจิยูอ่ะศัพท์ภาษาญี่ปุ่นวรรณคำนะครับโอคาวาริหรือการก็คือการเติมข้าวนั่นแหละการไม่ไม่เชิงการเติมข้าวมันคือการ refill มันคือการเติม อ่ะอย่างเช่นเราต้องการเรียกพนักงานว่าเติมมาเติมชา นะครับแล้วก็บอกว่าอ่ะโอชาโอคาวาริโอเนไกชิมัสก็ได้ นะครับมันคือการเอ้ยขอเติมหน่อยนะครับหรือเราถือข้าวถือชามข้าวไปแล้วบอกว่าเขาบอกเขาว่าอ่ะโอคาวาริโอเนไกชิมัสเขาก็จะรู้แล้วว่าอ๋อ อีลูกค้าคนนี้เนี่ยต้องการจะขอเติมข้าว <coughs> จี ยู เนี่ยหมายถึง อิสระ อิสรภาพเสรีนะครับเพราะฉะนั้นโอคาวาริจิยูเนี่ยมันก็หมายถึงว่าเอ้ยคุณขอเติมได้แบบนี้นะสามารถขอเติมได้ตามอัธยาศัยเลยนะเติมได้แบบ คือ freely to to refill อ่ะอ่าพอแปลเป็นไทยแล้วมันจะรู้สึกแปลกๆแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันคือ freely to refill นะครับ มันเป็นประมาณนี้เว้ยซึ่งคุณอะสามารถขอเติมข้าวได้เรื่อยๆ ไม่อั้น มีปัญญากินก็กิน เติมเรื่อยๆตราบใดที่คุณมีปัญญากินน่ะ เก็ตป่ะ เออ เพราะงั้นร้านอาหารพวกเนี้ยมันคือการแบบ เอ้ย คุณเข้าไปแล้วคุณกินได้แบบฟรีลี่จนจนจุก จนแบบอิ่มหนำสำราญจนท้องจะแตกนะครับ ได้เลยเว้ย ประสบการณ์ตรงนะครับ ผมเคยไปกินร้านอาหารร้านหนึ่ง ขอไม่เอ่ยชื่อนะครับ ซึ่งเขาอะสามารถเติมข้าวได้ไม่อั้น เติมข้าวได้ฟรี แล้ววันนั้นนะผมหิวมากเว้ยทุกคน คือแบบความความหิวอะมันมันครอบงำ มันครอบงำจิตใจ ทำให้กระบวนการคิดหรือตรรกะมันผิดเพี้ยนไปชั่วขณะ ผมก็กิน แล้วก็ไปเติมข้าว แล้วก็กิน แล้วก็ไปเติมข้าว แล้วก็กิน แล้วก็ไปเติมข้าว อยู่เรื่อยๆ เออ คือพอชั่นที่เป็นกับข้าวผมอะมันยังไม่หมดไง เออ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมอะเป็นคนที่กินข้าวเยอะกว่ากับข้าวนะครับ คือกินกับข้าวน้อยอะในขณะอัตราส่วนระหว่างกับข้าวกับกับข้าวเนี่ย มันกับข้าวนิดนึง แต่ข้าวเนี่ยเยอะมาก ผมเป็นคนกินข้าวเก่ง แต่กินกับข้าวน้อยนะครับ อันนี้คือเป็นเป็น behavior การกินของผมมาตั้งแต่เด็กๆละ <coughs> เพราะว่าผมชอบกินให้มันอิ่มๆอะไรอย่างเงี้ย เออ กับข้าวมันน้อยนะครับ <laughs> background ผมเป็นอย่างนั้นนะฮะ ก็จะกินข้าวแทนเพื่อให้มันกินข้าวเยอะๆแทนเพื่อให้มันอิ่ม ซึ่งพอโตมาก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ผลที่เกิดขึ้นในวันนั้นก็คือ ผมอะเติมข้าวเรื่อยๆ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  แล้วก็ไปกดกดข้าวทีนึงเนี่ยมันจะเป็นเครื่องเครื่องอ่าที่เขาจะใส่ข้าวลงมาในจานนะฮะ ตามจำนวนกรัมที่เรากด สมมติผมกด สองร้อย กรัม แล้วก็จะใส่ข้าวลงมา สองร้อย กรัมลงไปในจาน อย่างนั้นเป็นเป็นเครื่องเติมข้าวอัตโนมัตินะครับ <coughs> ผมก็ไปขอเติมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเว้ย แล้วผมกดแต่ละทีอะก็คือกด สองร้อยห้าสิบ กรัม สองร้อยห้าสิบ กรัม สองร้อยห้าสิบ กรัม <coughs> สรุปว่าวันนั้นเนี่ย มื้อนั้นอะผมกินข้าวไปประมาณโลกว่า เฉพาะข้าวนะ เฉพาะข้าวสวยนะ เพราะผมเติมสี่ครั้ง จริงๆอะผมเติมประมาณห้าครั้งด้วยซ้ำ แต่ว่าครั้งที่ห้าเติมประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม อืม คือผมกินไปประมาณโลกว่าเว้ย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ป่ะทุกคน ไอตอนกินน่ะมันกินได้เว้ย ตอนกินเสร็จก็ยัง อ่า โอเค ฉันอิ่มละ ฉันพอใจละ ฉัน satisfy ละ ในที่สุดก็ได้อิ่มแล้วที เพราะว่าตอนเข้ามานี่คือแบบ โอ้ มันหิวมาก มันแบบหิวจนไส้กิ่วอะ หิวจนปวดท้อง เออ อีกนิดหนึ่งคือผมเป็นคนที่ ถ้ามื้อกลางวันไม่เป็นไร แต่ถ้ามื้อเย็น ถ้าผมกินผิดเวลาเนี่ย ผมจะมีอาการมึนหัว ผมจะมึนหัวจะปวดหัว มันจะทำให้ผมแบบยิ่งหงุดหงิดไปใหญ่เลยแบบเวลากินข้าวไม่ตรงเวลา นะครับ เออ คือมื้อ มื้อเช้าไม่เป็นไร มื้อกลางวันไม่เป็นไร แต่ถ้ามื้อเย็นอะไม่ตรงเวลาปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มมีปัญหาละ ยิ่งถ้าเช้ากับกลางวันไม่ได้กินอะแล้วมื้อเย็นกินไม่ตรงเวลา ผมจะเริ่มมึนหัวละ เพราะฉะนั้น วันนั้นเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบโอ๊ยผมหิวมากแล้วผมก็มึนหัว ผมปวดหัว เพราะฉะนั้นความ หิวหรือความ รู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจเนี่ยมันบดบังตรรกะความคิดทุกอย่างทำให้วันนั้นไม่รู้อะไรดลใจกินข้าวไปโลกว่า <coughs> พอกินเสร็จก็นั่งเมาส์นั่งคุยกับเพื่อนไปสักพักหนึ่ง จนเรารู้สึกว่าโอเคเรา พอละเราจะกลับละเรานั่งมานานพอสมควรละ ก็ตัดสินใจลุก เพื่อที่จะออกไปเพราะผมจ่ายตั้งแต่ตอนซื้อบัตรละซื้อ ticket ละมันต้องไปกดตั๋วที่ตู้แล้วก็ซื้อ ticket แล้วก็จ่ายตังค์เลยนะครับ ไอ้จังหวะที่จะลุกขึ้นเนี่ยจากเก้าอี้เนี่ย มัน มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นเว้ยทุกคน คือผมลุก แล้วผมยืนไม่ได้ เก็ตปะ คือคุณเข้าใจป่ะแบบคนที่แบบมันกินเยอะมากๆอะ แล้วมันไม่สามารถที่จะยืนตรงได้อะเพราะว่าท้องมันตึง ท้องมันตึงมากอะเราไม่สามารถที่จะยืนตรงๆได้เว้ย มันจะยืนแบบหลัง ก้มๆโค้งๆหน่อยอะยืนหลังงอๆหน่อย มันไม่สามารถที่จะยืดยืดกายตรงได้เพราะถ้ายืดตรงเนี่ยท้องมันจะตึงมากเว้ย มันทำให้เราอะ ไม่สามารถที่จะยืนได้ แบบแบบปกติคนอะมันต้องยืนแบบก้มๆผมเริ่มรู้สึกตัวเองนะตอนนั้นว่าเฮ้ย เรากินเยอะไปเปล่าวะ พอมานั่งนึกมานั่งคำนวณเฮ้ยเรากินข้าวไปโลกว่าเลยนี่ว่าเฉพาะข้าวนะ สุดท้ายก็เลยต้องสะกิดเพื่อนบอกว่าเฮ้ย เรายืนไม่ได้ว่ะ ท้องมันตึงอะ นั่งต่ออีกแป๊บนึงไหม ก็เลยล้มลงมานั่งต่อ นะครับ คือมันไม่ได้แม้กระทั่งแบบขยับออกจากโต๊ะอะคือแค่ลุกขึ้นยืนอะมันก็ยืนไม่ได้แล้วอะสุดท้ายก็เลยต้องลงมานั่งต่อ รออีกสักพักหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงเลยเพื่อให้ ความแน่นท้องเนี่ยมันเริ่มค่อยๆแบบ คลายตัวลงให้กระเพาะเริ่มทำงานเริ่มบีบย่อย บีบกระเพาะย่อยอะไรบางอย่าง อาหารที่อยู่ในกระเพาะเนี่ย ลงไปบ้าง ทำให้แบบหรือให้กล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้องมันเริ่มคลายตัวบ้างทำให้เราพอที่จะยืนตรงได้บ้าง แล้วถึงจะกลับบ้าน ได้นะครับอันเนี้ย เออมันเป็น อะไรที่เป็นโมเมนต์ที่ผมเชื่อว่าไอคนที่อยู่ญี่ปุ่นมานานๆเนี่ยมันต้องมีสักคนน่ะ ในร้อยคนน่ะมันต้องมีสักสักหนึ่งถึงสองคนน่ะเผื่ออาจจะมากกว่าด้วยประมาณสักห้าคนเนี่ย เคยเจอเหตุการณ์แบบผมที่เอ้ยเรา อาจจะไปเล่นกีฬาหรือทำอะไรแบบมันแล้วเหนื่อยมากๆแล้วก็แบบมานั่งกินอาหารพวกเนี้ยแล้วก็กินเยอะเกิน จนมันแน่น มันแน่น แต่อาการยืนไม่ขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ไม่ค่อยมีนะ อาจจะมีแค่ผมคนเดียวแหละที่แบบ เออ เป็น เป็นคนแบบนั้นอะมันเป็นคนยังไงวะ มันกินจนแบบยืนไม่ได้เนี่ย บางคนอาจจะนึกว่าเฮ้ย อันนี้มันแบบ มันฟังดูแบบเอ้ย ตลก แต่ว่าทุก ทุกอย่างที่ผมเล่าให้คุณฟังเนี่ย มันคือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นจริงกับผม ไม่ได้จ้อจี้ ไม่ได้มีตัวแสดงแทนนะครับ เป็น เป็นประสบการณ์ที่เราเอามาแชร์กันนะฮะ เออ ก็ประมาณนี้ คือจริงๆอะผมตอนที่ผมมาญี่ปุ่นใหม่ๆเนี่ย ผมก็ยังไม่ชินนะว่าแบบ เฮ้ย อะไรอะทำไมแบบ ทำไมแกกินราเมงกับข้าวอะอะกินราเมงกับข้าวยังไม่เท่าไหร่ ยังพอ ยังพอรับได้บ้าง เพราะว่าตอน ตอนผมเด็กๆเนี่ย ผมก็กินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเหมือนกัน คือซื้อก๋วยเตี๋ยวมาชามหนึ่ง ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาถุงหนึ่งอ่ะ เออ โดยเฉพาะแบบก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ย แล้วก็หุงข้าว แล้วก็นั่งกินข้าวกันในครอบครัว เออ มีก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง แล้วทุกคนก็แบบมีตักข้าวมาแล้วก็มานั่งกินกัน อันเนี้ยผมไม่ได้แปลกใจ เพราะว่ามันผมกินอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน มันก็ ก็ ก็ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ประหลาดมาก ไอ้ที่ประหลาดเนี่ยคือกินข้าวผัดเป็นกับข้าวเนี่ย อันนี้ อันนี้ประหลาด ตอนผมเจอครั้งแรกผมก็แบบ ฮะ seriously you กินข้าวผัดเป็นกับข้าว จริงดิ คือแบบ อันนี้ อันนี้ไม่โจ๊กหรอ ผมก็มองนะ คือ มันเป็น moment ที่แบบผมก็มองหน้า มองหน้า host ตอนสมัยผมมาแลกเปลี่ยนตอนแรกๆ ที่ผมมาญี่ปุ่นครั้งแรกๆนะ ผมก็มองหน้า host แล้วก็มองหน้า เอ้ย ไม่ใช่มองหน้า host สิ มองหน้าเพื่อน เพื่อนร่วม เพื่อนร่วมชั้นเรียน ตอนนั้นเป็นสมัยมัธยม ผมก็มองหน้า classmate แล้วก็แบบว่า เฮ้ยแบบ เอาจริงเหรอ แบบ เอาจริงเหรอ กินข้าวผัดเป็นกับข้าว seriously ประเทศ ประเทศไอเขาไม่กินอย่างเงี้ย ประเทศไอข้าวผัดก็คือข้าวผัดเว้ย มันไม่ใคร มันไม่มีใครกินข้าวผัดเป็นกับข้าวเว้ย แต่ที่ ที่นี่เขาทำกัน เออ อันเนี้ยคือแบบ เป็น เป็น culture shock แรกเลยที่แบบ โอเค ข้าวผัดเป็นกับข้าว อืม ไอยากิโซบะปังเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ เพราะว่าเราดูอนิเมะ ดู อ่า อ่านมังงะ ดูอนิเมะ อ่าน light novel มาเราค่อนข้างที่จะคุ้นเคย เรา เราค่อนข้างจะ familiar กับยากิโซบะปัง แล้วมันก็ไม่ได้อะไร แต่แบบ เออ นอกจากไอชาฮั่งเป็นกับข้าวแล้วเนี่ย เจออะไรแปลกๆ อย่างเช่น กินยากิโซบะกับข้าว ยากิโซบะปังไม่เท่าไหร่ ยากิโซบะกับข้าวนี่เราก็เริ่ม อืม มัน มันกินกันอย่างนี้จริงเหรอวะ หรือโอโคโนมิยากิกับข้าว อันนี้ก็จะเริ่ม เอ่อ เริ่ม เริ่ม hardcore ขึ้นมาระดับหนึ่ง ไอ้ hardcore level สุดอะลองลงมาจากกินข้าวผัดกับข้าวเนี่ย มันคือกินทาโกยากิกับข้าวเว้ย <laughs> ทาโกยากิกับข้าวเว้ย คือในมุมคนไทยอ่ะ เราก็จะมองว่า เออ ทาโกยากิก็คือทาโกยากิ ถูกปะ โอโคโนมิยากิก็คือโอโคโนมิยากิ ทำไมต้องไปกินกับข้าววะ แต่ว่าคนญี่ปุ่นมันกินกับข้าวเว้ยทุกคน มันกินกับข้าว <laughs> แต่ว่าถ้าคุณไปกินในโซนนักท่องเที่ยวอ่ะ เขาก็จะขายโอโคโนมิยากิแล้วโอโคโนมิยากิ มันเป็นร้านโอโคโนมิยากิเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีเมนูข้าวให้สั่งเหมือนกันนะ <laughs> ก็คือแบบบางคนแม่งก็กินกับข้าวจริงๆอ่ะ แล้วเมนูข้าวสวยในญี่ปุ่นนะครับ ถ้าคุณไปสั่งแยกต่างหากตามร้าน เอ่อ ร้านอาหารทั่วไปในญี่ปุ่นนะนะ โดยส่วนมากร้อยละเก้าสิบเก้านะครับ จะสามารถเติมได้ไม่อั้น ยกเว้นโซนที่เป็นโซนนักท่องเที่ยว โซน tourism อันนั้นเนี่ยอาจจะไม่ ไม่ ไม่สามารถ refill ข้าวได้ แต่ว่าถ้าเป็นโซนปกติทั่วไปเนี่ย ถ้าเป็นเมนูข้าวสวยแยกต่างหากเนี่ย เราจะสามารถ refill ข้าวได้ไม่อั้นนะครับ เออ นี่ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็น เป็น culture การกินแบบแปลกๆของคนญี่ปุ่นที่ถ้าคุณมาเที่ยวเฉยๆเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้สัมผัสกับ culture ตรงนี้นะครับ แต่ว่าในฐานะคนที่อยู่มานานเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย แม่งแอบสอบกลายเป็นส่วนหนึ่งของ ของชีวิตประจำวันไปละ มันมีช่วงนึงที่ผมกลับไทยแล้วผมรู้สึกว่าผมกินข้าวแล้วมันไม่อิ่ม แล้วผมก็รู้สึกมีความรู้สึกตังเอ่อ ขัดใจนิดนึงตรงที่ว่า พอเวลากลับไทยแล้วแบบเวลาสั่งข้าว เอ่อ ไปกินข้าวตามร้านอาหารตามสั่งเนี่ย แม่งไม่สามารถขอเติมข้าวได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบป้าครับ ทำไม ทำไมเรา เราเติมข้าวไม่ได้อะครับ ทำไม ทำไมข้าวไม่สามารถเติมฟรีได้อะไรเงี้ย มันก็จะมีความแบบลิจิตนิดนึง คือแบบเราพอเราอยู่นี่นานใช่ป่ะ เราชินกับการที่แบบ เอ้ย ข้าวแม่งแบบเติมฟรีได้เรื่อยๆแบบไม่อั้นเว้ย แบบแล้วแบบสั่ง สั่งมาทีแบบเมนูหนึ่งเสิร์ฟอะไรเงี้ย โอ้โหแบบ พอชั่นอาหารแม่งแม่งใหญ่โตมโหฬารอลังการงานสร้างกินทีจุก กลับไทยไป นี่คือแบบให้คนกินเหรอ ทำไมแบบมัน มันน้อยจังเลย <laughs> เหมือนแบบผมดมก็หมดแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย มันจะความรู้สึกอะไรอย่างนั้นแบบแม่งดมก็หมดละ เออ ไอช่วงต้นปีที่แล้วที่ผมกลับไทยไปอะผมต้องกินข้าวแบบสองจานสามจานอะมันถึงจะอิ่มอะ เออ มัน มันก็เป็น เป็นจุดที่แบบ อืม เราอยู่ญี่ปุ่นนานไปหรือเปล่าวะ <laughs> เราอยู่ญี่ปุ่นมานานเกินไปหรือเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ มันก็เริ่มแบบ ในมุมคนไทยก็จะบอกว่า อีนี่แม่งกินอะไรวะ กินเหมือนยัดห่า แบบเหมือนหิวโซมาจากไหน แต่ในมุมของเราก็คือแบบเราก็กินปกติของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเป็นมุมแปลกๆนะครับ เป็นมุมแปลกๆที่เราอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะฮะสำหรับในเทปนี้นะครับสำหรับเทปหน้าเราจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังบ้างก็ขอให้ติดตามในเทปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ The Story of the Man with a Thousand Names. Thank you for listening.